สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาดูการเดินทางของผมนะครับ สำหรับ เชฟที่อยู่อาศัยอยู่ ทางชานเมืองนะครับ ตอนนี้ผมก็อาศัยอยู่แถวชานเมืองมานานแล้วนะครับก็หลายปีแล้วทีนี้ ช่วงที่จะเดินทางเข้าไปทำงานนะครับก็ ช่วงนี้ถ้าเกิด ขับรถไปนะครับก็คงจะลำบากมากนะครับ โชคดีตอนนี้ก็มีรถไฟฟ้า BTS นะครับ มาให้ใช้บริการที่ สถานีคูคตนะครับเป็นสถานีแรกนะครับ ซึ่ง การเดินทางของผมก็ต้องใช้มอไซค์นะครับเอาไปจอดไว้ที่สถานีคูคตนะครับ ถ้าเกิดเอารถใหญ่ไปเนี่ยก็ไม่มีที่จอดนะครับ น่าสักเจ็ดโมงแล้วก็ไม่มีที่จอดแล้ว ตอนนี้ก็ได้ แว้นมอไซค์ไปนะครับรถก็จอดไว้บ้านนะครับ ระยะทางที่ไปเนี่ย จากบ้านนะครับไปถึงสถานีคูคตเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสักขับมอไซค์ก็ประมาณสัก สิบห้าถึง ยี่สิบนาทีนะครับก็ก็ใช้เวลานานพอสมควรแต่ว่า รถจะไม่ค่อยติดนะครับจะใช้มอไซค์นะครับ ออกจากบ้านเนี่ยจากตั้งแต่ออกจากบ้านถึงปากซอยนี่ก็ ระยะทางก็เกือบเกือบกิโลน่าจะได้นะครับ ก็ใช้เจ้ามอไซค์เนี่ยนะครับเป็น พาหนะในการพาไปที่สถานี รถไฟฟ้า BTS นะครับ จาก จากบ้านมาปากซอยนี่ก็ดูนะครับ เป็นทางที่ไกลมากพอสมควรหนึ่งกิโลระยะทางนะครับ ก็มาอย่างนี้นะครับเกือบทุกวันนะครับ ซึ่งก็เป็นการประหยัดได้วิธีหนึ่งนะครับ เราก็เติมน้ำมัน อาทิตย์หนึ่งก็เติมน้ำมันมอไซค์ก็ประมาณ ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทก็ ขับได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ทั้งสองข้างทางในซอยนี้ก็ ยังไม่มีบ้านคนนะครับ ก็จะมีบ้างเป็นบางช่วงนะครับ ก็ซอยก็สะอาดดีนะครับ ไม่ค่อยมี ต้นไม้ขึ้นเท่าไหร่เพราะว่ามีมีคนดูแลนะครับ ทีนี้ก็ขับมาถึงปากซอยนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะมีลานกีฬานะครับ แถวปากซอยช่วงนี้ก็จะถึงละระยะทางขับมาก็ประมาณ เกือบเกือบกิโลที่บอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเวลามีน้ำท่วมเนี่ยซอยนี้จะ มีน้ำจาก การระบายไม่ทันนะครับมาถึงปากซอยแล้วเดี๋ยวก็ วาร์ปมาที่สถานีคูคตเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของ บรรดาผู้โดยสารที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าสถานี BTS คูคตนะครับตรงนี้ก็จะจอดอยู่กันตามฟุตบาทตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะ ส่วนใหญ่ ด้านนี้ด้านนี้จะเป็นด้านที่ ฝั่งลำลูกกานะครับเป็นบันไดขึ้นนะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมีบันไดเลื่อนนะครับ อย่างนี้ฝั่งจอดมอไซค์ก็จะไม่มีนะครับ ที่เห็นเป็นอาคารตรงนั้นนะเป็นอาคารที่จอดรถนะครับจอดรถได้ เจ็ดร้อยคันนะครับแต่ บางคนที่มาก็จอดไม่ทันนะครับเจ็ดโมงเช้านี้ก็เต็มแล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็ผมก็ใช้บัตรแรบบิทนะครับอ่าเติมเงินบัตรแล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อบัตรในแต่ไม่ต้องซื้อตั๋วในแต่ละวันนะครับ อ่าตรงนี้ก็ต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับเดินขึ้นไปข้างบนอีกจะมีบันไดเลื่อนแล้วก็บันไดให้เดินขึ้นนะครับอันนี้ก็ใช้เลือกใช้บันไดเลื่อนนะครับ อันนี้ก็เนี่ยจะเป็นช่วงช่วงเช้าเนี่ยช่วงเช้านี่รับรองว่า ผู้โดยสารนี่หนาแน่นมากๆนะครับรถไฟฟ้ามาพอดีนะครับ ช่วงเช้านี้รถไฟฟ้าจะมา ห่างกันประมาณสักสามนาทีต่อขบวนนะครับนี่นะครับ ดูนะฮะ <laughs> เที่ยวในขนาดว่า ต้นทางนะครับ ถ้าตลอดระยะทางนี่ สักไปสักพักนี่สักสองสามนะ สองสามสถานีนี่ก็จะ แน่นเลยนะครับช่วงเช้านี้รถไฟฟ้า BTS จะแน่นมากนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินหาที่ก่อนเดินหาที่ยืนเหมาะๆนะครับเพราะว่าที่นั่งนี่เต็มแล้วนะครับไม่มีไม่มีให้นั่งแล้วนะครับ ก็เดินเดี๋ยวเดินหาที่เหมาะๆนะครับเพื่อที่จะ ยืนแล้วก็ ใช้โทรศัพท์นะครับดูโทรศัพท์พลางๆไปกว่าจะถึงก็ใช้เวลา ผมเดินทางเข้าไปที่ ใจกลางเมืองนะครับก็อยู่ที่แถวสุขุมวิทนะครับไปลงที่สถานีคูคตนะครับ นี่ก็ หลังจากที่ขึ้นรถไฟแล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพื่อไปลงที่สถานีพร้อมพงษ์นะครับ ก็วาร์ปมาที่สถานีพร้อมพงษ์เลยนะครับก็ ลงที่สถานีนี้เนี่ยครับก็ เดี๋ยวก็จะเดินไปอีก ถึงที่ทำงานอีกประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ตรงบริเวณสถานีนี้ก็จะเป็นสถานีที่ เป็นใจกลางเมืองนะครับมี ห้างนะครับมีห้างเอ็มโพเทียมีห้าง อิมโพเรียมนะครับที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์การค้านะครับ แล้วก็อีกสักอีกประมาณ กลางกลางปีนะครับก็จะมีห้างอีกห้างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นใกล้ๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ แหล่งช้อปปิ้งนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าห้างเลย ก็ตรงตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอิมโพเรียมนะตรงนี้ก็จะเป็นเอ็มโพเทียนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น บันไดเลื่อนนะครับบันไดเลื่อนลงไป เราก็จะเดินไปอีกประมาณสักเจ็ดนาทีนะครับก็จะก็จะถึงที่ที่ทำงานของเชฟแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้จะเป็นช่วงไฟประดับของทางห้างเขานะครับยังไม่ยังไม่ปิดเลยนะครับช่วงเช้านี้ก็ยัง มีอยู่นะครับ ถ้าดูช่วงกลางคืนเนี่ยจะสวยมากนะครับตรงนี้ก็ ใช้เวลาเดินอีกเจ็ดนาทีนะครับช่วงเช้ารถก็ รถยังไม่ติดมากนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเกิดช่วงเย็นเนี่ยรถ ขาออกตรงนี้จะเป็นขาออกทางสุขุมวิทนะครับ จะจะมีรถจะติดมากๆตอนนี้ก็ใช้เวลาเดิน สองข้างทางนี่ถ้า คนไหนหิวก็นะมี ซื้อซื้อของข้างทางได้ตลอดนะครับมีร้านขาย ของให้กับคนที่เดินไปเดินมาตอนเช้าๆนะก็จะมีพวก พวกข้าวพวก กาแฟนะครับ แถวเนี้ยมีของ ที่ขายให้กับคนทำงานย่านนี้เยอะนะครับก็จะมีข้าวกล่องพวกกาแฟพวก ผลไม้ต่างๆนี่ เยอะแยะนะครับ บาง วันก็ มีนะครับช่วงถ้าเป็นใกล้แถวลอตเตอรี่จะออกเขาจะมี ลอตเตอรี่เนี่ยมาวางเรียงกันเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวครับช่วงกลางคืนนะครับ คืนนี้จะมีชาวต่างชาตินะครับมา เที่ยวตรงบริเวณนี้เขาเรียกว่าตรงย่านแถว คนญี่ปุ่นอยู่กันนะครับจะเป็นซอยสุขุมวิทสามสิบ สามสิบ สามนะครับแถวนี้จะเป็นที่อยู่แล้วก็เป็นร้านอาหาร เป็นห้างของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีร้านที่แบบขายอาหารนะครับเยอะนะตรงนี้ ตรงนี้ ใกล้ๆเข้าไปเนี้ยหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับเลย ที่ที่เดินไปอยู่ตรงนี้นะครับจะมีเป็นร้านอาหารไทยนะครับ เนี่ยร้านตรงนี้นะครับจะมีชาวต่างชาติมานั่งกิน เยอะนะครับตอนหัวค่ำนะครับตอนกลางคืนเนี่ยจะมีชาวต่างชาตินี่มันเดินเต็มเลยนะครับตรงนี้ ก็เป็นแหล่งนะครับเป็นแหล่ง เป็นแหล่งที่ ทุกคนนะครับที่ ชาวต่างชาติมาเนี่ยก็ต้องไม่พลาดนะครับต้องมาต้องมาเดินแถวนี้นะครับต้องมาเดินแถวสุขุมวิทนี่นะครับ จากสังเกตดูเนี่ยผมเดิน เช้าเย็นนะครับไปกลับตลอดนะครับก็จะเจอชาวต่างชาตินี่เดินเที่ยวกันแถวนี้นะครับก็จะเดินไป สุดนู่นแล้วครับตรง ที่สี่แยกอโศกนะครับเดินไปเรื่อยๆก็จะมีพวกร้านอาหารร้าน ต่างๆนะครับร้านอาหารไทยร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยตรงนี้เยอะมากนะครับเกิดขึ้นเป็นแถวเลยนะครับแล้วก็จะมี นะครับให้ ได้ ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันนะครับมีเป็นแหล่งช้อปปิ้งของ บรรดาผู้ที่เสี่ยงโชคนะครับมี เราก็จะมีตอนเย็นๆมันก็จะมีเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการแสดงดนตรีนะครับ แสดงดนตรีเพื่อที่ เขาเรียกดนตรีเปิดหมวกนะครับแถวนี้ก็จะมี ตรงตรงตรงนี้จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับตรงนี้คนเยอะมากนะครับช่วง ช่วงกลางคืนนะครับตรงนี้คนจะเยอะ ตรงนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมีอยู่สองร้านนะครับเปิดติดกัน คนเยอะมากๆนะครับช่วงเย็น ตรงนี้ ร้านบริเวณตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ ปิดอยู่นะครับตอนเช้าก็ยังไม่เปิดนะครับจะเปิดประมาณช่วงเย็นๆเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น น่าจะ ดังนะครับร้านอาหารญี่ปุ่น ยังไม่ได้เคยเข้าไปทดลองนะครับ เพราะว่าคนแน่นตลอดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟร้านขาย อาอาหารเช้านะครับข้าวพวกข้าวผัดข้าว ข้าวกล่องนะครับที่อยู่ตรง บริเวณด้านนี้นะครับ พวกที่พนักงานที่อยู่ออฟฟิศนะครับบริเวณแถวนี้ก็จะ ได้อานิสงส์จากร้านขายของนะครับเป็นอาหารเช้านะครับรีบๆเนี่ยก็ ซื้อแถวบริเวณใกล้สสถานที่ทำงานนี่แหละครับตรงบริเวณ ตรงเนี้ยจะมีออฟฟิศตึกออฟฟิศอยู่นะครับเยอะมากเลยนะครับ ก็พาพาเพื่อนๆนะครับเดินดูประมาณนี้นะครับบอก ว่าเดินทางมาจากนู่นเลยคูคตนะครับจากชานเมืองเข้ามาใจกลางเมือง เดินมายังไงแล้วก็มาทำงานยังไงนะครับก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ สักพักแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่ยังไม่มีรถไฟฟ้าก็ ใช้รถนะครับ ก็ เดือนหนึ่งนี้ก็ค่าเดินทางนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะพา เพื่อนๆไปโดนไปเดินดูแถว ไหนอีกนะครับก็จะพา มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนขอไปเข้าไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ